วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับคาถาผู้พิทักษ์กันครับ คาถาผู้พิทักษ์ หรือคาถา expectopatronum ไม่ใช่แค่คาถาป้องกันธรรมดา แต่มันคือเวทมนต์ขั้นสูง เพราะมันต้องใช้ความทรงจำที่มีความสุขที่สุดในชีวิต และไม่ใช่ความสุขชั่วคราว แต่ต้องเป็นความสุขที่มั่นคง และแรงพอจะต้านความสิ้นหวังของผู้คุมวิญญาณได้ คาถานี้ถือกำเนิดจากความหวังของพ่อมดแม่มดที่กำลังจะสูญสิ้นตัวตน ในยุคที่ผู้คุมวิญญาณระบาด พ่อมดแม่มดบางคนค้นพบว่า เมื่อจิตใจยึดมั่นกับความทรงจำที่มีความสุขอย่างแท้จริง ความมืดไม่สามารถกลืนกินพวกเขาได้ เช่นเดียวกับแฮร์รี่พอตเตอร์ เขาสามารถเรียกผู้พิทักษ์ได้ตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี ไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่าใคร แต่เพราะเขารู้จักความสูญเสียมากกว่าคนอื่น ยิ่งเคยเจ็บปวดมากเท่าไหร่ เมื่อความสุขปรากฏขึ้น พลังของผู้พิทักษ์จะยิ่งชัดเจนนั่นเอง